สักลูก สร้างทางอะไรของมันวะ เกิดทางก่อน
เหรอ ไกลนะ ไม่ค่อยเห็นด้วย
เห็นด้วย จะมี มีน้ำไหลไป อย่างปล่อยมาก็สนุกเลยเธอ ออกกำลังกายได้ดี อันนี้เมื่อกี้หาที่ไหนเธอร้านเจริญ
ร้านอาหารท่าเรือ
ร้านท่าเรือ
ลุงเจริญ
ลุงเจริญ
อืม ไป
นี่เห็นน้ำเห็นน้ำ ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย
อ้าวซ้ายเหรอ
ทำไม มีปัญหาซ้ายขวาจริง
เฮ้ยเดี๋ยวขากลับมานี่วิ่งตรงนั้นได้ไหมเธอ เข้าไว้เมื่อกี้อ่ะ ใช่ไงเออ ไม่เดี๋ยวตอนกลับนี่ไปหน้าเขื่อนตรงนั้นได้ใช่ไหม ตรงไหนเธอ ไปไหนเธอนี่ร้านอาหารลุงเจริญเนี่ยเธอ
ก็ลงไป
อืม หรือ one way ticket
ฟันไปไป
สวยนะเนี่ย คุ้มหน่อย
แล้วลงไปตรงนู้นจอดแถวนู้นเนี่ย
อืม ต้องคุ้มหน่อยเงี้ย
สูงแม่ง
เหมือนเราเคยมาเล่นอยู่นะเธอ
น่าจะเข้าสู่สาม
นะเธอ ร้านอาหารนี่ วิวดีมากเลยครับ
เธอเอาน้ำ
เป๊ปซี่เธอมีไหม
โค้กเขาไม่ เดี๋ยวเราค่อยสั่งเอา
เออ
ขวดถึงกลับไปกินบ้านได้ที่บ้านมีตู้เย็น
นี่ค่ะ พี่เปิดประตูรถได้ปะ
เธอเอาอะไร เธอเอาแจไปยัง ไปเปิดให้ถึงอยู่ เปิดไหม
ยังอยู่ใช่ไหม
ถึงไหม
ต้มยำเขาก็อร่อย
โอ้ถึงไหม ไข่ก็ชอบกินต้มยำอยู่
รู้สึกแม่ก็เคยกินต้มยำก็อร่อย
ฝั่งนี้ดีวิวดี
ชอบกินชอบสั่งเอง
วิวดีนะครับ
ต้มยำสั่งให้มันขายต้มยำ ต้มยำปลาบึกก็ได้แต่แม่สั่ง
ขายไปสั่งกันนะแม่
นะ
ขายไปสั่งกัน ราคาอาหารก็ไม่แพงอันเนี้ย
ไม่เกิน500หรอก
ออกไปเลย
เนี่ยอย่างเงี้ยก็มีความสุขจริงนะชีวิต
นี่เรือขายอะไร
น่าจะ จับปลาเพื่อของมากแม่
โต๊ะมาแล้ว
มาแล้วครับ ตอนนี้เราแกล้งบ่นเฉยๆนะครับ
โอเคหมด
ว่า เราไม่รู้แม่ค้าดูป่ะครับแล้วก็บอกแกล้งบ่น
โอ้
โอ้ my god
อันนี้ทอดสมุนไพร
เธอให้กล้องถ่ายเป็นรีวิว
พี่ระวังนี่จิ้มน้ำจิ้ม
เธอนั้นลงไปเลยก็ได้เธอ
นะ
เราจะดูนะครับว่านี่คือ
ต้องกิน
กล้องกินก่อนนี่นะฮะ ที่เขื่อนเนี่ยของเขื่อนนะเนี่ย อันเนี้ย
ตกก็ตก ก็หมายถึงอาหารเหรอคะอ๋อไม่ตก
นี่แม่มันจะตกตอนที่แม่พูดเลยแหละ
เอา
เรียบร้อยของกินเรียบร้อย
อะไรค่ะ น่ากินเลย
เป็นไงแม่อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยอยู่ เป็นไงครับหมูฟูด อร่อยไหมครับ อร่อย อันนี้เป็นปลาบึกนะครับเนี่ย
ไม่ใจกินไม่กิน
ถือว่าเป็นอาหารพิเศษ ของที่นี่
อันไหน
หมด
เห็นเหรอคะ
เขาของเขาไม่ชอบกินเผ็ด
แบบไม่กินเผ็ด
กินพอไหว
อ่ะ ปลาหมึก
อ๋อ ปลาบึก
ข้าวครบแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ ครบแล้วนะ
อืม
รวมๆนี่แม่ก็ว่าอร่อยใช่ไหม ใช่ไหมแม่
อืม
ก็อามูฟูด รวมๆเป็นไงครับ โอเคอร่อย นี่ครับ จะทานข้าวแล้วครับหลังจากกล้องทานมาตลอดเลยครับ
ข้าวหนึ่ง
ข้าเอาจานนั้นเราอ่ะ
เอาเพิ่มจานหนึ่ง
เอาเขาจานแต่ไม่ได้เอาอ๋อในคนอื่นใช่
แต่ไม่เอาเป็นหก อ่ะถ่ายไหม
ไงอันเนี้ยเดี๋ยวบอกไม่เด็ด
เอาคนเจ้า
ปลาสร้อยทอด
ปลาบูอร่อยนะ
จะได้ปลาบูหมด
แต่เอกเห็นอันนี้ก็บ่นแน่นอน
ใช่ค่ะ
อืมนี่ ได้เลย เอ๊ะปลาสร้อยเป็นแบบนี้นะครับ
ปลาสร้อยมันต้องเล็กกว่านี้
อืม เอ๊ะปลาสร้อยเหมือนกับมันจะตัวเล็กกว่านี้นะเธอ
ไม่รู้ เราก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
เนี่ยปลาสร้อยป่ะ
เคยได้ยินแต่ปลาสร้อยปลาซิว
อืม ใช่เหรอเนี่ยเธอ
แฟนค่ะ
คุณแม่นี่
ชอบ
80ใกล้90แล้วนะครับเนื้อเนี่ยปลากินได้เลยแม่ลองดูไหม แม่ตัวไหน
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
ไม่กินเลย
อืมเนี่ย กินได้นะแม่นะ
ได้
เนี่ย แกก็กินได้ แล้วมันมีปลาเด็ดๆอะไรนะ อาหารเด็ดๆที่นี่มีอะไรแนะ
ลาบปลาครับ
เรียบร้อยนะคะ
ว่าเดี๋ยวให้ออก
ลาบปลา
ลาบปลา
สื่อแป๊บนึงแล้วกันนะฮะ
ปลาอะไร
แล้วลาบปลาอะไร
จะเป็นปลาเพี้ยครับ
ปลาเพี้ย
ครับถ้าสมมุติว่า
ปลาเพีย
ชาวบ้านเขาใส่ไข่ติดมาได้อะ เราก็รับเลยเขาก็จะมาขายเลย
อ๋อ
เราก็จะ
แสดงว่าไม่ได้
ขอสัก
ลาบขาย
มีตลอด
ขอสักสี่อย่างแล้วกันนะคราวหน้ามา
มันแล้วแต่เขาจะได้อะครับ
แล้วแต่เขาจะ
มีปลาอะไรบ้างนะที่ว่าเด็ดๆอาหารเนี่ย
ปลาเขื่อนจะมีปลานิล
ปลานิล
ปลานิล
ปลา
อ๋อปลานิลแต่นี่ตลาดใช่ไหมฮะ
อันไหนฮะ
ปลานิลเนี่ยฮะ
ปลานิลจ้ะ
ปลานิลส่วนมากจะเป็นของเขื่อน เรามีตลาดเสริมมาด้วย
อ้าว
ครับแต่เราจะรับเป็นตัวใหญ่นะ
อ๋อ
อ๋อแล้วอะไรฮะที่เด็ดๆปลาบู
ปลาบูครับ
ปลาบูที่ทำอะไรฮะ
นึ่ง
นึ่งอร่อย
อ๋อไม่ได้ทอดใช่ไหม
ไม่อร่อย
อ่านึ่งนะเธอ
นึ่ง
ปลานึ่งแล้วอีกสองอย่างฮะอะไรฮะ
นึ่งซีอิ๊ว
นึ่งสี่
ปลาบู
ปลาน้อยปลาน้อยนี่ทอด
โอ้โหปลาน้อยทอด
ปลาน้อยนี่คืออะไรปลาสร้อยเหรอ
<coughs> คือนี่ป่ะฮะ
ปลาสร้อยครับ
อ๋อ
อ๋อปลาน้อยคือปลาซอดนะแล้วก็อีกอย่างฮะ
ก็เป็นพวกปลาบึกผัดชา
ปลาบึกผัดชาปลากดผัดชาอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
กดผัดชาครับ
แล้วกดกับบึกนี่ใครดีกว่ากันนะผัดชา
กดเนื้อมันจะไม่แข็ง บึกเนื้อมันจะแข็งหน่อย
อ๋อ
อ๋อแล้วถ้าตำต้มยำที่ปลาบึกดีกว่าใช่ไหม
หนังก็จะแข็ง มันแล้วแต่คนชอบนะพี่
แล้วแต่คนชอบค่ะ
ครับมันแล้วแต่คนชอบ
อ๋อ
แต่จะคล้ายๆกันเลย
ไหนทำขนาดปลาบึกให้หน่อย
เป็นชิ้นครับ
ขนาดนี้ เอาซื้อมาเลย
ปลาบึกอะถ้าจะรับมารับเป็นตัวใหญ่ครับแม่80 70โล 100กิโล
ขนาดนี้
แต่ปลาบึกนี่ไม่ได้เอาจากที่นี่ใช่ไหม
อย่างเงี้ยครับ ปลาบึกเอาที่นี่ด้วยแล้วเอาที่อื่นด้วยเขามาส่งครับ
อ๋อ
แต่เป็นปลาแม่น้ำหมดอะปลาในเขื่อนหมดอะครับ
อันและอาจารย์นี้ในเขื่อนไหมฮะ
ปลานิลของเขื่อนครับ
อันนี้อ๋อวันนี้ได้กินของคืน
นี่ของเขื่อนนะครับโอ้โห
เขาใส่ไข่อะครับ
อร่อย
ส่วนมากชาวบ้านจะใส่ไข่หมด
อ๋อ อืมสรุปแล้วอาหารมื้อนี้ก็คือ
เรียกว่าปลาตลาด
อร่อย
อืม นี่
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้นะครับนี่ไม่แพงครับอร่อยด้วยแล้วเป็นของเขื่อน100%เลยครับเนี่ย
มากลูกค้าเข้ามาเขาจะถามปลาบู
นะฮะ
ปลาบูก่อน
กับปลาน้อยก่อน
ได้ได้แต่ในเขื่อน
เลยใช่ไหม
อ๋อปลาบูปลาบู
นี่แบบ
ปลาบูส่วนมากจะเป็นของเขื่อนเลยครับ
ปลาน้อย
ปลาน้อยก็คือปลาสร้อย
เพราะที่อื่น รับมา
อืม
จำผิด
มันจะมีกลิ่นมันจะไม่เหมือน
ปลาเนี่ยปลาอะไรนะ
มันอยู่ที่
ปลาบึกปลา
นึ่ง
น้ำด้วย
บึก
ซีอิ๊ว
อ่า
แต่ลาบปลานี่จะอร่อยถ้าได้นะครับเป็นปลาเปี๊ยะกับพวกปลา
อืม
ปลาสุกตัวใหญ่ครับจะเอามาลาบ
แต่อ๋อแต่ปลาสุกใช่ไหม
ปลาสดครับ
ไม่ใช่สุกอ๋อ
อ๋อจะมีทั้งดิบทั้งสุก
ไม่ทำไม่สุก อ๋อ
แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งอะครับ
เราไม่กิน
โอเคฮะงั้นเดี๋ยวเราโทรมาจองไว้ แต่ว่าวันไหนอาจจะไม่มีก็ได้นะ
อืม
แล้วแต่เราจะได้ครับ
แล้วแต่ดวงนะ <laughs> โอเคอัน
ครับ
ขอบคุณมากครับ
นี้เปิด ทั้งปีเลยใช่ไหมคะ
เปิดทุกวันครับ
แบบไม่ได้มีช่วงหยุดงี้เนาะ
เพราะส่วนมากเราไม่ได้เอาปลาแบบข้างนอกมาฟิตไว้อะ
อ๋อ
เพราะมันไม่สด
อ๋อฮะ
เราจะรับแค่ข้างบนเนี่ย
อืม เอ๊ะแล้วตอนหน้าน้ำมันหลุดท่วมถึงไหนฮะเคยท่วมถึงสุด
สูง
ถ้าท่วมสุดๆปีอะไรนะ ปี558ตั้งจะถึงเนี่ยซุ้มเนี่ย
โอ้โห
แต่ปีเนี้ยถึงเนี่ย ถึงต้นเนี่ย
แล้วถ้าแรงสุดนะฮะ
แรงสุดอยู่ข้างล่างเลย
อ๋อ
เอ๊ะแถวนี้เขาให้เล่นน้ำไหมฮะ
ไม่ให้เล่นเนี่ย
อันตรายนะฮะ
อันตราย
มันอันตรายเพราะน้ำมันเบาหรือว่ามันลึก
น้ำมันดูดฮะ
อ๋อ
มันเป็นสันดอยลงไปอย่างเงี้ย
เอ้า
อ๋อ
วิน่ากลัวนะซีซัวไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ฮะผมยังไม่กล้าเล่นเลย ยังออกเรือก็
มัน ไม่ใช่ดูนี่ตกไปมัน
ไม่ชินด้วย ตกไปมันกิ้งลงนะให้มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างดอยเนี่ย
อ๋อ
แล้วถ้าคนว่ายน้ำเป็นนะฮะ
<laughs> แล้วแต่ดวงมัน
เป็นก็เออมันไม่ใช่ว่า
ขนาดคน
แต่ว่า
เขาอยู่กับเขื่อนมาไม่รู้กี่ปีเขายังตายที่นี่
อ๋อ <laughs> กล้าไหมล่ะเธอ
แหมค่ะแล้วถ้าเขาเล่นน้ำจริงให้ไปเล่นที่ไหนอะ
มันแล้วแต่ดวงครับ เมื่อก่อนถ้าเป็นปีใหม่เขาไปเล่นข้างล่างครับเล่นที่คลอง
ที่เปิดน้ำ
แต่ที่เปิดเมื่อกี้ก็ได้ใช่ไหมที่อยู่ตรงสะพานที่ฝรั่งเขานั่นนะฮะ
ใช่เป็นคลองฮะ
อ๋อ
แต่เขื่อนนี่เขาจะห้ามเลยห้ามไม่ให้เล่น
อ๋อ
ทุกอย่างเลยใช่ไหมไม่ว่าจะใส่เสื้อไม่ใส่เสื้อไม่ให้เล่นเลย
มันก็มีคนแอบเล่นนะพี่แต่ถ้าประมงเขาเจอเขาก็ไล่เลย
อืม อ๋อโอเคฮะขอบคุณมากเลยครับ
ได้ครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณค่ะ
เข้าใจอยู่นะ
อ่ะอันนี้เก็บไป
โอเค อ่ะ
ค่ะเออพี่เขาเลย
อย่างร้านเราเนี่ยจะมี
ครับ
เรือถ้าเรือนำเที่ยวเนี่ย
ฮะ
จะเป็นเรือใหญ่
เขาก็มาเก็บ
อ่า
เรือนำเที่ยวที่สามารถขึ้นได้10 ถึง 20 คน
ถ้ามุติมาแค่เนี้ยสมมติพี่มากันสองคนสามคนเนี่ย
รอบหนึ่งเราจะเหมา500 บาทประมาณ45
อ๋อ
นาทีถึง1 ชั่วโมง
ก็คือเที่ยว
เที่ยวรอบเขื่อนเลยครับ
แม้ถ้าน้อยคนน่ะเหมายังไงอ่ะ
ก็เหมาลำหนึ่งไงเออ
ก็ 500 สองคนก็500
เยอะก็500
อ้าวเหรอ
มันแล้วแต่รอบพี่แล้วแต่รอบแล้วแต่ครอบครัว
สองคนก็ 500 เออ
อ๋อ
แต่ถ้าเรามีจอยอย่างเงี้ยเนาะจอยกันอย่างเงี้ยได้ไง
ใช่ครับ เราก็สั่งเครื่องดื่มอะไรไปดื่มได้
อ๋อ
อ๋อ
เราจะเพิ่มชั่วโมงก็คิดเพิ่มอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เครื่องดื่มนี่คือมึนเมา
เหมือนเมาก็ได้
โอ้ยงั้นลง
อะไรก็ได้
ถีบลงกันไปเลยนะ <laughs> แต่ว่าลงเล่นน้ำแช่เลยไม่ได้สัก
ไม่ได้
เอาไม่ได้ครับ
นิดเลยใช่ไหมโอ้โห
เพราะอันตรายมาก
อ๋อได้แต่ชม
แสดงเขากลัวกันมากเลยนะ
ครับ มันเยอะ
เอ๊ะขนาดเสื้อก็อย่างนี้เลยฮะยังเสี่ยงใส่เสื้อชูชีพก็ยังเสี่ยงเลย
อะไรนะฮะ ก็ปลอดภัยครับพี่
แต่เขาก็ไม่ให้อยู่ดี
แต่ไม่ให้ ครับ
โอ้โหรัฐบาลนี่นั่นเลยนะ
ไม่เอาดีกว่า
เขา เหมือนเขาห้ามอะครับ
อืม
อย่างพวกฝรั่งเขาจะมาเล่นนี่พวกผมห้ามเลย
ฝรั่งมันก็พวกบ้าคลั่งนะ
ฝรั่งนี่มันก็บ้าอยู่นะ
บ้า
ถ้ามันโดดได้มันก็โดดเลยนะ
อืม
ใช่ครับแล้วก็
อ่า
อย่างเป็นเรืออันเนี้ย อันนี้จะเป็นเรือของร้าน
ฮะ ฮะ
เรือนี้เขาจะเอาไว้ตีพวกเหยื่อปลอม
อ๋อ
อืม
ตกปลา
ค่ะ
อันนี้จะคิดวัดครึ่งวัน700พร้อมไต
อืม
ตีพวกปลาชะโดปลากระสูบอะครับ
โอ้นี่เพิ่งรู้เนี่ยนะว่าฝรั่งเขาส่วนใหญ่ก็
ครับ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะฮะ
9 โมงถึง1 ทุ่ม
9 โมงถึง1 ทุ่มนะไหนพูดเบอร์ให้ผมเลยแล้วกัน
อ๋อเดี๋ยวผมมาให้ครับ <laughs> เบอร์
<laughs> อาจจะได้บันทึกเสียงไปเลย
ผมจดมาให้
เมาเพลินเลย
<laughs> อืม
เมาเพลิน
เอาเพื่อน เราอยากให้เธอกินเนี่ยนะแม่นะ
ปลาบูเหรอ
ปลาบูอะเธอ
มันต้องมีตามเขื่อนอย่างเงี้ยเหรอคะ
มันนิ่ม เลย
ที่นี่แหล่ง
ไม่แม่ที่แรกเก่งว่านะไอ้ปลาเนี่ยเพราะปลานิลเนี่ยเป็นปลาที่เลี้ยงที่นี่เยอะที่สุดอ่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องมาจากตลาดมากนะเธอ เพราะปลาเนี่ยปลาโหล
เอาแต่ อร่อยอยู่แล้วอืม ปลาโหล
ปลาโหลมันเลี้ยงได้หมดไง
อืม
แล้วก็คิดว่าอย่างนั้นอยู่แล้ว
เบอร์ก็ตามนี้เลยพี่
ถูกนะเหมา500เองนะ
ถูกตรงเนี้ยละ
อันนี้เป็นของส่วนราชการใช่ไหมฮะจริงๆ
เป็นของประมงครับ
ของประมง
อ๋อ
เป็นพื้นที่ของประมง
แต่นี่เอกชนเช่าใช่ไหมฮะหรือไง
เป็นของบุคคลเช่าครับ
อ๋อ มันหน้าร้อนไงเดี๋ยว มันจะ กินบ่อลงน้ำประปา เครื่องสูบน้ำ เอ๊ะตรงนี้มันทำน้ำประปาด้วย เข้า ในห้างเนี่ย แล้วไปก็ไปออกเลยตรงนู้นได้ไหม เหรอ ไปเลยครับ เดินลงมา เธอไปลงถ่ายฟิลกันแล้วแป๊บ โอ้โห เดี๋ยวฟิลของเธอก่อนนะ อันนี้ดูวิวรอบๆเขื่อนกันนะครับ เนี่ย เริ่มแต่ตีนเขานี้แล้วกัน นู่นเธอฟิลเดินไปหน้ารถนี่ฟิลได้สวยเลย เธอถ่ายข้างเรานิดนึง เธอถ่ายข้างให้เรานิดนึงข้างนี้นะเธอ
วิดีโอเหรอ
เออวีโอ ให้เราก็ทางทำวิวอยู่ 1 2 3เอ้า โอ้เสียดายวิวอะ เออ สุดยอด นี่พูดถึงถ้ามีบ้านอยู่ตรงนี้ก็ อะไรในนี้ โดดน้ำไปเลยเถอะ ไอ้เขื่อนนี่เป็นอะไรที่อันตรายเนอะ ไม่ใช่เหรอ ไอ้สันเหรือแม่
ซ้ายนะ
อันนี้ทางออกครับ ได้ ไฟแดง ไปบ้านไปได้นี่ ได้ไหม มีใครเมานี่ยุ่งเลยนะแม่เดี๋ยว ดูตรงนี้กันนะไปทางนี้ เธอถ่ายทางด้านนู้นก่อนแล้วกัน อันนี้หนองบัวลำพูป่ะ
หนองบัวพระเจ้าหลวง
น้องบัวเฉยๆน้องบัว
ฮะ อ๋อหนองบัว
พระเจ้าหลวงเหรอ
หนองบัวพระเจ้าหลวง
อ๋อหนองบัวพระเจ้าหลวงครับ เอ๊ะเมื่อกี้เธอวาดดูมันถ่ายที่ถ่ายรูปใหญ่อะไรวะที่ดินเนี่ย อืม เขาก็อยู่ก็ได้เนี่ยอย่างนี้ดีกว่าตัวไหม สวย ใช่ ตอนนั้นยังไงแม่ ไปเลย ซื้อเศษตังค์เอาไปลงเล่น เขาถามอะไรแม่ นี่มาก็ มีป้าย มี โอ้ ขายด้วยธนาคารขาย โอ้เอ๊ะแม่ตรงนี้มันเป็นที่ภูเขาเขาให้ได้ด้วยเหรอ
ตอนนั้นก็จอง
ในที่ดินครอบครัว นี่จะดูเสาอากาศด้วยไงเดี๋ยวมีเสาอากาศข้างบนนะ
อืม แล้ว
เดี๋ยวเดินไปดูทางฝั่งนู้นว่ามีอะไรบ้างไง